ค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาลาดหลุมแก้วเนาะวันนี้เราก็มาปล่อย Honda Jazz กับน้อง น้องหมวยเนาะน้องหมวยก็คือว่ารู้จักพี่ช่องทางไหนคะ แม่แนะนำลูกค่ะพามาทางนู้นเลยค่ะคุณพี่ลำแพนแนะนำมาค่ะนี่นะคะก็เป็น
อืม สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งเคสนะคะสำหรับ Honda Jazz ปี สองพันสิบสอง นะคะอ่าจากการบริการของพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ติดตาม ผลตลอดเลยค่ะแบบว่า
ติดตามผมตลอดเนาะ
ทักมาตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะดูแลดีไหมคะพี่ดูแลดีไหม
ดูแลดีค่ะดูแล
ของแถมเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะเนาะเยอะ
น่า
ขอลดด้วยเนาะพี่มีส่วนลดให้เราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมีส่วนลดด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องหมวยนะคะ น้องทำอาชีพแคชเชียร์ร้านอาหารนะคะ น้องทำอายุงานสองปีน้องก็ออกกับเราได้เนาะรับเงินสดค่ะเดี๋ยวปาจะพามาดูรอบคันกันนะคะคันนี้
อืม มาเลยค่ะลูกค้า
ค่ะเดี๋ยวพี่ก็จะมีของมอบให้น้องหมวยด้วยนะ เป็นผ้ายันจากพระธาตุนครพนมนะคะ กับพวงมาลัยแห้งน้องตั้งไว้นั่นค่ะเดี๋ยวพี่เก็บ
รถใหม่มาก
ค่ะ
นะคะ
พี่ขอมอบให้ก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยเฮงๆนะคะ แขวนพวงมาลัยแล้วก็เรียกแม่ย่านางรถได้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ น้องก็ทำการอัญเชิญแม่ย่านางขึ้นรถนะคะ ก็ขอให้น้องขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็น Honda Jazz ปี สองพันสิบสอง ค่างวดเบาๆ หกพัน กว่าๆบีบแตรเรียกแม่ย่านางได้เลยค่ะ ปีนปีนปีน ค่ะ
อ่า
การออกกับเรายุ่งยากไหมคะ ออกกับพี่ยุ่งยากไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เนาะ เพียงแค่เซ็นเอกสารส่งห้อง
ใช่ค่ะไปเซ็น
แต่ว่าน้องก็ให้ความร่วมมือเนาะ ก็คือว่าน้องก็รอได้ น้องรอ
อืม
น้องรอเราก็ประมาณเกือบเกือบเดือน แต่น้องก็คืนน้องก็ยังรอเรานะคะ ก็ขอขอบคุณน้องหมวยด้วยนะสำหรับใครนะคะที่มองหารถยนต์เอาไว้ใช้งานนะคะ ก็ติดต่อเซลไฟมาได้นะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าหกสองแปดแปดหนึ่งเจ็ดสามนะคะยินดีให้บริการค่ะ สำหรับใครที่มาหาเราไม่ถูก ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนสามสี่หกนะคะ เลยแยกวัดบ่อทองมาประมาณสองร้อยเมตรค่ะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือชื่อเต็นท์ประเสริฐผลยุทธค่าสาขาลาดหลุมแก้ว
ตรงป้ายวัดเจดีย์หอยนะคะ
ก็ ใช่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจให้เราด้วยนะคะ ฝากกด subscribe YouTube ด้วยค่ะ ชื่อ YouTube ชื่อว่าประเสริฐผลยูสด์คาร์ลาดหลุมแก้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ส่งมอบรถให้น้องหมวยเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ไปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย